สูตรเร่งดอกเร่งผลแบบเร่งด่วนไม่ต้องหมักใช้ได้เลย วันนี้มาทำฮอร์โมนแบบเร่งด่วน เป็นการลดต้นทุนสำหรับชาวเกษตรนะคะ ชาวสวนสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะทำให้ขั้วดอกไม่หลุดร่วง แข็งแรง ติดดอกแล้วก็ผลดกด้วยจ้า ฮอร์โมนสูตรนี้จะมีส่วนผสมของกะปิครึ่งช้อนโต๊ะละลายในน้ำค่ะกะปิจะช่วยลำเลียงอาหารนะไปเลี้ยงดอกทำให้ขั้วดอกเหนียวทำให้ติดดอกดีผลดกจ้าผงชูรสจะช่วยกระตุ้นระบบรากไม่ต้องเยอะนะแค่หนึ่งช้อนชาพอค่ะน้ำก็ประมาณสองลิตรคนทุกอย่างให้เข้ากันใส่กระบอกฉีดไปฉีดช่วงเช้าจ้าสัปดาห์ละหนึ่งครั้งจะทำให้พืชผักแข็งแรงโตเร็วติดดอกออกผลดกโดยที่ไม่ต้องพึ่งสารเคมีค่ะไม่เป็นอันตรายไม่มีสารตกค้างอาจจะเห็นผลช้าแต่ได้ผลระยะยาวค่ะควรใช้สม่ำเสมอ เราสามารถใช้ได้ทั้งพืชไร่พืชสวนไม้ดอกไม้ประดับที่บ้านนะคะ พริกมะเขือมะนาวมะม่วงไม้ดอกดอกกุหลาบที่บ้านใครอยากให้มีดอกสวยๆ พริกดกๆมีกินมีใช้เก็บได้ตลอดทั้งปีนำสูตรนี้ไปทำใช้กันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีสูตรเร่งดอกเร่งผลมาฝากนะคะ โดยที่เราไม่ต้องหมักค่ะใช้ได้เลย ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลค่ะทำยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมแล้วก็ทำพร้อมกันเลยนะคะ
วันนี้มาทำฮอร์โมนไว้ใช้เองบำรุงต้นไม้ที่บ้านกันค่ะเร่งการออกดอกออกผลแบบง่ายๆใช้ของจากในบ้านจากในครัวของเรานะคะบำรุงต้นพริก ให้เจริญเติบโตแตกยอดใบ ทำให้ออกดอกดอกไม่ร่วงขั้วเหนียวค่ะกุหลาบที่บ้านนะคะก็ใช้สูตรนี้กระตุ้นประจำเลยดอกออกตลอดทั้งปีเลยค่ะ มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะสำหรับสูตรเร่งดอกเร่งผลแบบเร่งด่วนโดยที่เราไม่ต้องหมักนะคะสามารถใช้ได้เลยค่ะทำให้ ติดดอกแล้วก็ออกผลได้ดีเลยนะคะก็จะมีกะปินะคะกะปิทำจาก เคยนะคะสัตว์ทะเลตัวเล็กๆนะคะจะมีแคลเซียมสูงมากมีไนโตรเจนนะคะ กระตุ้นการแตกยอดใบกระตุ้นระบบรากทำให้ออกดอกออกผลนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะผงชูรสค่ะทำให้ใบเขียวงามพืชโตเร็วมาก วิตามิน บี รวมนะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะเครื่องดื่มชูกำลัง ทำให้พืชใบเขียวเหี่ยวเหี่ยวแห้งๆนะคะฟื้นฟู ตัวได้เร็วมากๆเลยค่ะทำให้พืชใบเขียวเจริญเติบโตดีนะคะแล้วก็น้ำค่ะสองลิตรค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะละลายกะปิในน้ำก่อนเลย แล้วก็นำน้ำที่เราเตรียมไว้สองลิตรนะคะเทลงไปในภาชนะแล้วก็กะปิค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ กะปิจะเป็นตัวช่วยลำเลียงอาหารไปเลี้ยงลำต้น เลี้ยงใบ เลี้ยงดอก กระตุ้นการออกดอก ทำให้ขั้วดอกแข็งแรง ดอกไม่ร่วง สู่ขบวนการถัดไปก็คือทำให้ผลดกแบบนี้นั่นเองค่ะทุกคน ละลายกะปิในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะเลยค่ะ สองลิตร เทกะปิลงไปเลยจ้า คนให้เข้ากันเลยนะคะ ต่อไป ผงชูรส หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงชูรสนะคะ จะได้ผลดีเราต้องนำไปละลายในน้ำก่อนนะคะ เพื่อให้เกิดกรดอะมิโนนั่นเองค่ะ พืชสามารถดูดซึมซับไปใช้ได้อย่างสะดวกแล้วก็รวดเร็วค่ะ ผงชูรสมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ กระตุ้นระบบราก ทำให้รากแข็งแรง สามารถหาอาหารได้เยอะๆนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะโตเร็วแข็งแรงค่ะ ต่อไปค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ มีวิตามิน บี รวมค่ะ บี สาม บี ห้า บี หก บี สิบสอง นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต้นไม้ใครไม่สดชื่นเหี่ยวๆเช้าๆ ดูแล้วแบบไม่แข็งแรงเลยนะคะ ใช้เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ เป็นส่วนผสมแล้วนำไปรดได้เลยค่ะ โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศร้อนๆนะคะ จะทำให้ต้นไม้สดชื่นนะคะ แล้วยืดอายุได้ยืนยาวค่ะ เสร็จแล้วก็นำใส่กระบอกฉีดไปฉีดพ่นทางใบได้เลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ ทุกคนก็ฉีดพ่นเลยช่วงที่ออกดอกค่ะ เห็นไหมคะ ดอกตุมๆกำลังออกนี่เลย ให้ฉีดเป็นละอองนะคะ เพื่อที่จะไม่โดนดอก สัมผัสดอกโดยตรง อาจจะทำให้ดอกร่วงได้นะ แต่ถ้าช่วงที่ยังไม่ออกดอกก็ฉีดพ่นได้เลยค่ะ ช่วงที่ช่วงที่ติดผลแล้วฉีดพ่นได้ไหมได้ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นนะคะ ให้เขาออกดอกเรื่อยๆนะคะ ทำให้ขั้วของเขาเนี่ยค่ะ จะทำให้ขั้วของเขาแข็งแรงนะคะ ไม่หลุดร่วงง่าย ก็จะติดผลดกๆแบบนี้เลยค่ะ มะนาวฉีดพ่นเลยค่ะ ทำให้ขั้วเหนียวนะคะ ผลติดไวด้วย กระตุ้นการออกดอกนะคะ ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ผลเล็กๆเนี่ยกิ่งก้านแล้วก็ขั้วผลเขาเนี่ยจะแข็งแรงนะคะ ไม่หลุดร่วงง่าย ฉีดพ่นสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ จะทำให้ติดดอก ดอกแข็งแรงขั้วเหนียว ผลดกค่ะ มะเขือเทศนะคะ ฉีดพ่นเลย พริกมะนาว มะเขือ มะเขือเทศนะคะ ไม้ผล ไม้ดอกได้นะคะ กุหลาบดอกดาวเรือง ไม้ดอกที่เราปลูกที่บ้านใช้ได้ทั้งนั้นเลยจ้ะ สูตรเร่งดอกเร่งผลนะคะ ทำใช้ได้เลย ไม่ต้องหมักให้เสียเวลา ได้ผลจริงแน่นอนจ้า พริกนะคะ ถ้าปลูกแล้วไม่เจริญเติบโตแคระแกนแกรนไม่แตกยอดใบค่ะ ทุกคนใช้วิธีนี้กระตุ้นได้นะคะ ถ้าไม่ฉีดพ่นทางใบได้ไหมคะแม่จิ๋มได้นะคะ ราดรดลงดินเลยค่ะทุกคน เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งค่ะ ต้นพริกจะแข็งแรงนะ แล้วก็แตกออกมาแบบนี้เลยค่ะ ทำให้ใบเขียวงามนะ ยอดก็แข็งแรงค่ะ พร้อมที่จะออกดอกออกผลให้กับเรานะคะ ฮอร์โมนสูตรนี้ดีค่ะ ทำง่ายนะคะ แล้วก็ประหยัดด้วยนะ ลดต้นทุนได้เยอะเลยค่ะ และยังสามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดด้วย วัสดุอุปกรณ์ก็อยู่ในบ้านในครัวเรานั่นแหละนะคะ
ดูต้นนี้นะคะ ผลดกเต็มต้นเลยค่ะ
แม่จิ๋มจะใช้ฮอร์โมนฉีดพ่นเป็นละอองนะคะ ทุกๆสัปดาห์เลยค่ะ กระตุ้นการออกดอกนะ ถ้าต้นไหนที่ออกดอกแล้วดอกเขาก็จะไม่ร่วงค่ะ ดอกไม่ร่วงผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้ผลดกๆเต็มต้นแบบนี้เลยจ้า
ไม้ดอกค่ะ กุหลาบค่ะ กุหลาบแม่จิ๋มกำลังงามเลยค่ะทุกคนนี้กระตุ้นการออกดอกนะ กุหลาบใครไม่ออกดอกค่ะ ลาดรดเลยจ้า ลงดินได้เลย สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ไม่ว่าฤดูไหนนะคะ กุหลาบของเราก็จะออกดอกให้กับเราตลอดเลยค่ะ แม่จิ๋มมองว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ และก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ รอชมคลิปหน้านะคะ ว่าจะนำสาระดีๆอะไรมาฝากค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่รับชม พบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ